ตอนแรก สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
สวัสดีครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเราเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับการชุมนุมของกลุ่มกปปสกับการปิดกรุงเทพก้าวเข้าสู่วันที่สี่แล้วนะครับในขณะที่ดัชนีหุ้นไทยนั้นยังคงสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าซื้อหุ้นอย่างต่อเนื่องด้วยประเด็นที่ว่าจนถึงวันที่สี่ของการปิดกรุงเทพนั้นก็ยังไม่มีเหตุการณ์ปะทะรุนแรงในกลุ่มระหว่างผู้ชุมนุมที่เกิดขึ้นนะครับและนั่นก็หมายความว่าหุ้นไทยวันนี้ยังคงปรับเพิ่มขึ้นจนถึงนาทีนี้ สิบห้าจุดสองสี่ จุดยกดัชนีขึ้นไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง จุดซึ่งสูงสุดระหว่างวันจนถึงนาทีนี้นะครับหุ้นไทยขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดแล้วครับมูลค่าการซื้อขายท่านผู้ชมสังเกตครับว่าเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านในขณะที่ยังไม่ถึงครึ่งวันดีนะครับนั่นก็แสดงว่าวันนี้การซื้อขายน่าจะคึกคักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วละครับในขณะที่ห้าอันดับของมูลค่าการซื้อขายสูงสุดจนถึงนาทีนี้พบว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของสื่อสารและตามติดด้วยพลังงานเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Jasmine ขณะนี้ปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์ที่ราคา เจ็ดบาทสามสิบห้า True Corporation อยู่ที่ แปด บาทครับแต่ยังคงปรับเพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้า สตางค์ เอ โอ ที อากาศยานไทยนะครับปรับเพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่กลุ่มสื่อสารในห้าอันดับแรกนั้นติดตัวเดียวคือ Advance นั่นเองครับ สองร้อยสิบสอง บาทยังคงปรับเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ด บาทแต่สัญญาณหนึ่งที่ยังไม่ชัดเนี่ยนะครับก็คือการขายของนักลงทุนต่างประเทศปรากฏว่าเมื่อวานก็ยังขายครับเท่ากับต่างประเทศขาย สอง วันทำการติดต่อกันกว่า สองพันหกร้อย ล้านซึ่งเป็นสัญญาณที่กระจายการลงทุนและยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ยังมีข่าวดีครับเพราะว่าในที่สุดนั้นปตท.กับบางจากประกาศตัดสินใจปรับลดราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอลและ อี แปดสิบห้า ลงนะครับโดยราคาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้จะมีผลตั้งแต่ ห้านาฬิกาในเช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับโดยกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอลลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรนะฮะทำให้เบนซิน เก้าสิบห้า เหลือ สี่สิบแปดบาทห้า สตางค์ครับแก๊สโซฮอล เก้าสิบห้า เหลือ สี่สิบ บาทห้าสิบสาม สตางค์ส่วน อี แปดสิบห้า ลงเพียง ยี่สิบ สตางค์นะครับทำให้ อี แปดสิบห้า จะเหลือ ยี่สิบสี่ บาทสามสิบแปด สตางค์ส่วนดีเซลนั้นยังคงทรงตัวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตรครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจซึ่งย้ายสถานที่ประชุมไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับการประชุมเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับแล้วก็ยังคงมีการประชุมต่อเนื่องแต่ว่าได้มีการแถลงขึ้นโดยคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับโดยคุณกิติรัตน์ยอมรับแล้วนะครับว่าขณะนี้การชุมนุมทางการเมืองได้ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจไทยอย่างชัดเจนแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการลงทุนการบริโภครวมถึงการท่องเที่ยวและสัญญาณการกระทบภาคเศรษฐกิจได้ลุกลามไปถึงทุกส่วนของภูมิภาคแล้วนะครับคุณกิติรัตน์ยังเปิดเผยต่อไปว่าเดิมทีที่ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะโตได้ สี่จุ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าจากปัจจัยทางการเมืองอาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยปีนี้โตไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับการลงทุนได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับเพราะว่าคณะกรรมการ บี โอ ไอ ชุดปัจจุบันหมดวาระลงไปแล้วครับและในขณะที่จะมีการแต่งตั้งเข้ามาใหม่ก็ต้องผ่านการประชุมของคณะรัฐมนตรีแต่เนื่องจากมีการยุบสภาจึงทำให้คณะกรรมการ บี โอ ไอ ยังไม่ได้รับการพิจารณาแต่งตั้งออกมานะครับซึ่งในปัจจุบันปรากฏว่ามีโครงการรออนุมัติการส่งเสริมการลงทุนประมาณสองซึ่งมีมูลค่าเกินสองร้อยล้านบาทนี่นะครับยื่นขอลงทุนอยู่ประมาณสี่แสนล้านบาทซึ่งยังไม่ได้รับการพิจารณาครับและที่ประชุมได้พูดถึงโครงการรับจำนำข้าวที่จะมีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินให้กับชาวนาโดยในส่วนของกระทรวงพาณิชย์จะเร่งระบายข้าวที่ได้ทำสัญญาซื้อขายไว้แล้วเพื่อนำเงินมาใช้ในโครงการนะครับในช่วงสองปีที่ผ่านมาสามารถระบายข้าวได้หนึ่งล้านแปดแสนบาทซึ่งสูงที่สุดเท่าที่รัฐบาลเคยทำมาและก็วอนให้กกตนั้นพิจารณาเรื่องการกู้เงินเพื่อนำมาใช้ในโครงการดังกล่าวด้วยนะครับซึ่งการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจยังคงมีอยู่ต่อไปนะครับแต่แล้วก็มีข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการจ่ายเงินให้กับชาวนานะครับโดยทางด้านบ่ายวันนี้นี่นะครับจะมีคณะอนุกรรมการไต่สวนการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวซึ่งมีคุณวิชามหาคุณเป็นประธานก็จะส่งเรื่องให้ที่ประชุมปปปปปชชุดใหญ่นะครับพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งมีรายงานในเบื้องต้น สี่ถึงห้า คนมีทั้งจากฝ่ายการเมืองข้าราชการและก็เอกชนที่เกี่ยวข้องกับโครงการดังกล่าวซึ่งต้องจับตาดูครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรโดยเฉพาะผลการชี้ตรงนั้นจะไปถึงนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่ในฐานะประธานกขชนะครับนอกจากนี้ในส่วนกระทรวงพาณิชย์ที่ออกมาระบุถึงหนังสือที่ชี้แจงไปยังกกตกรณีขอขายข้าวแบบ จี ทู จี ซึ่งได้สอบถามไปยังกกตแต่ยังไม่ชัดเจนซึ่งทำให้ยากต่อการปฏิบัตินั้นนายสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับหนึ่งในกกตนั้นได้ชี้แจงว่าความจริงแล้วในการหารือของกกตพูดชัดเจนว่าการเดินทางไปเจรจากำหนดราคาขายข้าวและจ่ายเงินรับจำนำ ข้าวให้กับชาวนานั้นน่าจะเข้าข่ายมีผลผูกพันต่อรัฐบาลและขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งมาตราหนึ่งแปดสามซึ่งรัฐบาลควรทำให้เสร็จก่อนยุบสภาแต่ในกระบวนการทำจดหมายชี้แจงอาจเขียนไม่ชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตามล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ได้ทำหนังสือสอบถามเข้ามาที่กกตอีกครั้งพร้อมกับประเด็นการขอกู้ยืมเงิน หนึ่งจุดสาม แสนล้านซึ่งกกตจะเชิญผู้เกี่ยวข้องเข้าหารือและชี้แจงเรื่องนี้ภายในสัปดาห์หน้าครับในขณะที่ชาวนาเตรียมเคลื่อนไหวปิดถนนสายเอเชียวันพรุ่งนี้ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับ โดยในวันนี้แกนนำชาวนาพิจิตรนั้นได้ประชุมร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบตซึ่งมีนายประสิทธิ์จันจำรัดเพื่อซักซ้อมการชุมนุมนะครับโดยจะมีการปิดถนนสายเอเชียช่วงนครสวรรค์ถึงพิษณุโลกบริเวณแยกโพไซงามในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพื่อกดดันรัฐบาลให้มีการจ่ายเงินรับจำนำข้าวโดยจะระดมชาวนาจากสี่อำเภอคืออำเภอบึงนารางโพทะเลนะครับโพประทับช้างและบางบุญนาคมาชุมนุมส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีเริ่มมีการจ่ายเงินคืนให้กับชาวนาแล้วโดยนางสาวชลาทิพย์วิชัยบุญผู้ช่วยผู้อำนวยการธกสจังหวัดอุบลราชธานีนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ทางธกสได้รับเงินค่าข้าวเพิ่มเติมงวดที่เก้าจากสำนักงานใหญ่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาทรวมเป็นเงินที่รับมาทั้งหมด สอง พันเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทและเริ่มจ่ายให้กับชาวนาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยวงเงินที่ค้างจ่ายชาวนาในขณะนี้มีอยู่ แปดพันสี่ร้อย ล้านบาทเฉลี่ยตกรายละประมาณ เจ็ดหมื่น ถึงสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคทรุดลงต่ำสุดในรอบกว่า สอง ปีเศษแล้วครับ นายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนั้นได้แถลงเกี่ยวกับดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนธันวาคมในปีที่แล้วนะครับปรากฏว่าตกต่อเนื่องครับมาอยู่ที่ระดับ แปดสิบแปดจุดสาม จากเดิมพฤศจิกายนนั้นยังอยู่ที่ระดับ เก้าสิบจุดสาม จุดนะครับเท่ากับว่าค่าดัชนีในเดือนธันวาคมนับเป็นค่าดัชนีที่ต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า เดือนเป็นต้นมาครับเนื่องจากผู้ประกอบการนั้นเป็นกังวลกับความขัดแย้งทางการเมืองและมองไม่ออกเกี่ยวกับปัญหาทางการเมืองว่าจะคลี่คลายได้อย่างไรนะครับในขณะที่มองไปสามเดือนข้างหน้าดัชนีดังกล่าวนั้นก็ยังคงอยู่ในภาพรวมที่ลดลงโดยเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยจุดเก้า จุดครับเนื่องจากคำสั่งซื้อในอนาคตรวมถึงยอดขายนั้นก็มีสัญญาณของการปรับลดลงซึ่งอยากให้รัฐบาลนั้นแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเช่นกันนะครับ ในการแถลงเวทีเดียวกันได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการผลิตรถยนต์ของประเทศไทยเดือนธันวาคมนั้นทรุดลงต่ำสุดในรอบกว่าหลายปีครับ โดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของ การผลิตรถยนต์นะครับทั้งการผลิตในภาพรวมแยกเป็นส่งออกแล้วก็ขายภายในประเทศรวมถึงเฉพาะในเดือนธันวาคมซึ่งตัวเลขได้สรุปออกมาเป็นตามไปนี้ครับปรากฏว่าเฉพาะในเดือนธันวาคมนั้นประเทศไทยผลิตรถยนต์ทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน คันต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ เดือนนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วแต่เมื่อรวมกันตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปรากฏว่าประเทศไทยสามารถผลิตรถยนต์ได้เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ โดยผลิตได้ทั้งหมด สองล้านสี่แสนห้าหมื่น คัน ขายในประเทศประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ และที่เหลือส่งออกประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านคัน นั่นก็หมายความว่าประเทศไทยยังคงรักษาตำแหน่งของการเป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์ในหนึ่งในสิบอันดับแรกของโลกต่อไปได้นะครับ แต่สัญญาณดังกล่าวกำลังจะสะท้อนต่อมาภายในปีนี้ ซึ่งก็ยังคงเป็นตัวเลขที่น่าจับตามองครับว่าประเทศไทยจะยังสามารถผลิตรถยนต์ได้เกิน สอง ล้านคันหรือไม่ ท่ามกลางปัจจัยทางการเมืองที่มีปัญหาในขณะนี้ครับ ส่วนเศรษฐกิจต่างประเทศไปต่อกันที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ กันนะครับ ตัวเลขของเศรษฐกิจที่จะมี การประเมินและปรับใหม่ซึ่งจะ
Direction positive.
ประกาศในสัปดาห์หน้านั้นนางคริสติน
But global growth is still too low,
ลากาดเมื่อคืนก็ได้ออกมาย้ำอีกทีนะครับว่าหลังจากเศรษฐกิจของประเทศพัฒนาแล้วเริ่ม
too fragile, and too uneven. Moreover,
ฟื้นตัวชัดเจนเช่นสหรัฐ
even as it is,
ดี
or as we forecast that it will be,
คืนนะครับส่วนกลุ่มยูโรโซน นั้น สิ้นสุดภาวะถดถอยแล้ว
it is not enough to create two hundred million jobs
แม้ว่าจะยังไม่ ขยายตัวทำให้นางคริสติน
that
ลากาดนั้นได้เตือนนะครับว่าการจะใช้มาตรการถอนการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคชาติตะวันตกนั้นจะต้องทำอย่างระมัดระวังและค่อยเป็นค่อยไปครับ เพราะว่าขณะนี้ความสมดุลของเศรษฐกิจโลก
Meanwhile, the U S economy expanded at a moderate pace,
นั้นยังไม่ เกิดขึ้นเนื่องจากอเมริกาฟื้นตัวยุโรปหยุด
higher on the rise in the final weeks of last year,
ถดถอยแต่ เอเชียกำลังเจอ ภาวะของการชะลอตัวลงนะครับ
according to a summary by the Federal Reserve.
ในขณะที่ผลสำรวจของสภาวะเศรษฐกิจอเมริกา สิบสอง เขตของธนาคารกลางสาขาย่อยทั้งหมดนั้นได้เปิดเผยว่าเศรษฐกิจอเมริกาขยายตัวปานกลางแล้วครับ รายงานดังกล่าวนั้นเรียกกันสั้นๆว่าเบจบุ๊กนะครับ
Question their decision
โดยบอกว่าภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเติบโตในระดับปานกลางแล้ว
for your bond buying program. The Fed's six point five percent target.
นะครับตั้งแต่ สิ้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้น ไปรายงานดัง
Why was the jobs number so much weaker than expected?
กล่าวก็ระบุชัดเจนครับว่าปัญหาการว่างงานนั้นมีสัญญาณที่ดีขึ้น
Let the second guessing begin.
ในขณะที่ภาคอสังหาริมทรัพย์นั้นก็มี การลงทุนเพิ่มเติม
Far fewer jobs. The reason that number was so low is not necessarily good admittance.
สังเกตได้จากยอดสร้างบ้านใหม่ ราคาขายบ้านเดิมรวมถึง ราคาขายบ้าน
While sales were up,
ใหม่นั้นเริ่มมีสัญญาณการ
clerks,
ปรับเพิ่มขึ้น
it did said his holiday sales were up.
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี สำหรับของ
Perhaps the biggest problem for retailers is something they can't do a lot about.
เศรษฐกิจสหรัฐนะครับ แต่ว่าภาคธุรกิจเอกชนสหรัฐยังต้องรัดเข็มขัดกันต่อ เพราะในที่สุดนั้นห้างสรรพสินค้ายักษ์ใหญ่ เจ ซี Penney นะครับ เจ ซี Penney นั้นเป็นห้างสรรพสินค้ายักษ์ใหญ่ใน
Closing thirty-three underperforming stores, and it looks to save sixty-five million dollars annually starting this year.
อเมริกาที่ประกาศ ตัดสินใจปิดสามสิบสาม สาขา ทั่วประเทศสหรัฐแล้วก็ยังปลดพนักงานลงอีกถึง
It expects
สองพัน คนครับ เนื่องจากว่าต้องการจะประหยัดต้นทุนในการดำเนินกิจการของทาง เจ ซี Penney ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นห้างเมซี่ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่อันดับสองของอเมริกาก็ประกาศปิดห้าสาขาและปลดพนักงานร่วมกว่า สองพัน คนด้วยนะครับ ทั้งหมดก็มาจากภาวะของเศรษฐกิจอเมริกาแม้จะมีสัญญาณดีขึ้นแต่บริษัทเอกชนยังคงต้องควบคุมต้นทุนต่อไปครับ แต่สำหรับคนไทยก็มีข่าวดีนะครับในเมื่อการแข่งขันของภาวะดอกดอกเบี้ยเพื่อสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเงินฝากจะมีต่อเนื่องท่ามกลางปัจจัยลบที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนั้นได้มีการแถลงออกมาว่าเปิดแคมเปญเงินฝากประจำดอกเบี้ยทันใจ แปด เดือนให้ดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับโดยผู้ฝากเงินเมื่อเปิดบัญชีปั๊บรับดอกเบี้ยทันทีโดยไม่ต้องรอให้ครบกำหนดเวลานะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าเปิดแล้วต้องเปิดขั้นต่ำอย่างน้อย ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับซึ่งก็ถือว่าโครงการดังกล่าวนั้นก็เป็นการที่จะกระตุ้นเพื่อที่จะทำให้การฝากเงินในระบบนั้นเป็นไปอย่างสมเหตุสมผลแล้วก็มีการเพิ่มสภาพคล่องในระบบอย่างชนิดที่ธนาคารสามารถใช้ในการระดมทุนเพื่อกิจการการปล่อยกู้ต่อไปในอนาคตครับและทั้งหมดนี้ก็คือจอโลกเศรษฐกิจเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับยังคงอยู่ที่กรุงโซลเกาหลีใต้กับ เอส เค Telecom ต่อเนื่องครับ
สวัสดีค่ะ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้นะคะ มาดูกันต่อค่ะว่าที่ เอส เค Telecom Mobile Operator ที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลี ยังมีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจอีกบ้างค่ะ ในตอนที่แล้วเราได้พาไปดู เอส เค Telecom Ubiquitous Museum ในส่วนของ Playdream ที่มี U-Home บ้านในอนาคตที่สั่งงานได้ด้วยการเคลื่อนไหวของมือกลางอากาศ และ U-Drive ให้เราสั่งสตาร์ทและควบคุมรถได้ด้วยสมาร์ทโฟนกันไปแล้วนะคะ วันนี้มาดูชีวิตแบบ Ubiquitous กันต่อค่ะ ในส่วนของ Playdream ที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นต้นแบบของการพัฒนาด้าน ไอ ซี ที แล้วก็ลงมือทำตามที่ฝันให้เป็นจริงนี้ ยังมีโซน U Fashion ที่เราสามารถลองเสื้อผ้าโดยไม่ต้องใส่เอง แต่อาศัยการสแกนร่างกายในห้องนี้ก่อน เพื่อสร้างอวตารแทนตัวเรา แล้วก็ให้อวตารนี้ล่ะค่ะ มาลองใส่ชุดต่างๆ เลือกชุดแล้วก็ลองดูจากภาพที่ออกมาว่าโอเคไหม ทดลองดูภาพเมื่อเดินบนแคทวอล์กดูก่อนก็ได้ค่ะ เมื่อเลือกสินค้าที่ถูกใจแล้วก็สรุปรายการให้ไปซื้อกันต่อที่ห้อง U Shopping เลยค่ะในการชำระเงินก็ใช้มือถือชำระเงินแทนการใช้เงินสดค่ะ นอกจากนี้ยังมี U Media ที่เรียกเสียงหัวเราะจากผู้ร่วมทริปเป็นอย่างมากค่ะเพราะเมื่อเรากดสั่งมือถือประจำกายที่เรียกว่า ที คี ให้ฉายหนังบนทีวี นักแสดงบนจอกลายเป็นเราเองค่ะ โดยภาพนี้ก็มาจากภาพถ่ายหน้าของเราที่ลงทะเบียนไว้บน ที คี ตั้งแต่แรกนั่นเอง และสุดท้ายข้อมูลการเลือกซื้อและการเข้าชมแต่ละส่วนของเราก็ถูกบันทึกลงบนคลาวด์ค่ะ จากโลกแห่งอนาคตก็มาดู Play Real เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจริงแล้วในชีวิตประจำวันของชาวเกาหลีใต้ค่ะ ทุกวันนี้ชาวเกาหลีใต้เขาใช้ แอล ที อี Advanced กันแล้วนะคะ หรือคนไทยอาจเรียกเล่นๆว่า สี่จุดห้า จี ค่ะ ซึ่งเร็วกว่า สี่ จี แอล ที อี แบบเดิมขึ้นไปอีก ขณะที่โหลดหนังทั้งเรื่องได้ภายใน สี่สิบสาม วินาทีเลยค่ะ โดย เอส เค Telecom เป็นบริษัทแรกในโลกที่ให้บริการ แอล ที อี Advanced เชิงพาณิชย์ตั้งแต่มิถุนายนปี สองพันสิบสาม นะคะ แอล ที อี Advanced นี้เป็นการรวมคลื่นความถี่มากกว่า หนึ่ง คลื่นในการให้บริการค่ะ ในส่วนของประเทศไทยเอง หากค่ายมือถือประมูลคลื่นได้ทั้ง เก้าร้อย และ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ก็จะสามารถนำไปทำเป็น แอล ที อี Advanced ได้เช่นกันค่ะ และด้วยชีวิตยุค mobile เราจึงได้เห็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ขนาดเล็กมากๆที่มีขายแล้วในเกาหลีใต้นะคะ ใช้เสียบเข้ากับสมาร์ทโฟนแล้วฉาย Presentation ฉายหนังจากมือถือดูได้เลยค่ะ แม้จะเล็กแค่นี้ แต่ก็ฉายบนจอใหญ่กว่า หนึ่งร้อย นิ้วได้นะคะ หลังจากที่ผู้ร่วมทริปทุกคนได้สัมผัสกับทั้ง Play Dream และ Play Real นอกจากจะรู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้ว เรายังได้ทั้งความรู้และแรงบันดาลใจค่ะ ซึ่งศูนย์การเรียนรู้แบบนี้เป็นการส่งเสริมการสร้างสรรค์นวัตกรรม อันเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศที่เกาหลีใต้ให้ความสำคัญอย่างมากนะคะ ดูแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจค่ะว่าประเทศไทยน่าจะมีแบบนี้บ้างนะคะ
ที่เรามากันที่นี่ได้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานกสทช Samsung เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ TrueMove H นะคะ แล้วมาติดตามตอนต่อๆไปกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจจากเกาหลีกันได้อีกใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีค่ะ
รางวัลผลิตภัณฑ์ปกป้องสีผมที่ดีที่สุด
สีผมเจนนี่สามารถอยู่ได้นานนานค่ะ เพราะแพนทีนช่วยรับมือปัญหาผมเสีย
ใหม่ Keratin Damage Blocker ผสานสูตร Pro V ช่วย